สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ขอจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย หน้ารวยเสื้อได้น้องอันพารวย กับแม่น้องณดานะครับเลขเจ้านายนะครับ เพิ่นขายมาแล้ว3ตัวหางเดียวนะครับเมื่อวันที่30ธันวาคม66นะครับ เพื่อที่ให้มาได้ในตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังให้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้มาตามแนวทางของแม่น้องระดาเลขเจ้านายพระออกแสงนะคะ เพิ่นว่าได้มาแล้ว เลขไห้มาแล้วเน้นๆแล้วก็ตรงกันกับเลขความฝันของแม่น้องระดาฝันว่าเลขออกแล้วนะคะ เน้นหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ อ้าวแม่น้องระดาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
มื้อนี้มานํกันสามช่องทั้งน้องอันพารวยทั้งนนทิยาทั้งน้ารวยหมอรวยช่วยได้พารวยเนาะ <laughs> ซื้อช่องเบิ่งกันยาวยาวเนาะ FC ถ่าทั้งประเทศทั้งโทรทั้งเงิน โทรไลน์ทั้งคอมเมนต์ทั้งสารพัดไม่ตามแม่น้องระดาแล้วเหรอเลขพระออกแสงเลขเจ้านายว่าซ่านอยากตามอยากตามมาดูอยู่บ่เห็นเจ้า
มาดูอยู่เนาะแต่ว่าเมื่อ
เจ้าเลิกงานเด้อบ่
เลิกงานเลิกไหมจ๊ะคนมันหลายจ้ะช่วงนี้
นั่งยิ้มอยู่นี่เลขได้มาแล้วบ่
ไปแล้วจ้า
โอ้ยมาเป็น FC ดีใจแต่นะรวย
ดีใจเหรอครับคุณนั่ง
มุกไปเหยียบลอยมาเลยนี่ตั้ง6:30คนแล้วมาสั่นน้องอันเฝ้าจนหัวเสียบหน้ากับบ่แต่ง เออเฝ้าจนนุ่งเสียมาถือข้าง <laughs> ยายมาเนียนน้องอันนุ่งเสียมาถือข้างหน้ากับบ่แต่งมาเลยเพื่อ FC อ้าวอันเฮียเพิ่นว่าจังไดงวดนี้
อ้าวคนว่างวดก่อนคนก็ได้เนาะงวดนี้ก็เอาอีกตัวงวดที่7ตัวงวดนี้ก็ได้
งวดก่อนนี่เป็น547แต่ว่าเพิ่นซื้อ47กับ 57 เพิ่นก็ได้อยู่ได้บ่หลาย
แม่นจ้ะเพิ่นซื้อ 47ได้อยู่จ้ะแต่บ่หลาย
แต่ว่า FC ก็นำแต่47หนึ่งในนั้นก็นนทิยานี่ล่ะนำแต่47 57ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ยนะคะกับ67เลขออก57งวดนี้เพิ่นว่าจังใดพาออกแสงบ่
เพิ่นว่ามีหางวดนี่หามาหลายครั้งเพิ่นว่า
บ่ ถ้าผู้ใดนั่นวิ่งหาบ่
เพิ่นว่ามีหามาหลายเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นเห็นแหละนะ เพิ่นเห็นน่ะนะ
ยายเดี๋ยวค่ะยาย เพิ่นว่ามีหา
มีหาเพิ่นว่า
นี่เพิ่นว่ามีผลมีราง
เพราะว่ามันมีมันเพิ่นว่าบนหลังเพิ่นว่ามันอยู่ในตู้พระแล้วก็หน้าพระแล้วก็นอกพระก็เป็นเลขหาเราอะ
จ้า
อยู่นอกกรอบพระเพิ่น
อ้าวขอโทษ FC หลายๆเด้อค่ะงวดนี้บ่สามารถไปถ่ายถ้ำที่ร้านเพราะว่า
คนหลายช่วง
เพิ่นว่าคนหลายอย่างหนึงเพิ่นอยากให้ถ่ายอยู่บ้านแม่น้องระดามันจังขังเลขจังเขาทุกครั้งนี่สิถ่ายอยู่นี่เลขเขาไปถ่ายอยู่ร้านเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นตื่นจังใดบ่ก็เลยพากันเอาบ่ได้นะคะก็เลยบ่ไปร้านนะคะพาออกแสงนั่นก็เพิ่นเว้าจังใดก็ตามเพิ่นเพิ่นให้มาตัวใด
แต่ครั้งเลย เรียกจะเข้า 535จ้ะ
สามตัวเลยแม่ที่ซื้อง่ายแต่มัน
แม่นจ้ะ ตัดเอานั่นแหละจ้ะเพิ่นว่า
5 3 5
จ้ะตัดเอาในสามตัวนั่นแหละเพิ่นว่าแต่ว่าเน้นหาสามเออเน้นจะหาคือหาสามแหละ
แล้วเพิ่นให้ตัด53กับ
หาห้าจ้ะจ้ะซ้ำนี่แหละเลขเพิ่น
55แล้วเพิ่นเน้น53บ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นว่าตัวใดชัดต่อหมู่ตัวใดบ่ชัดบัดนี้เอ้า
เพิ่นว่าที่ว่าเน้น ชัดว่าทูโต้เพิ่นว่าเอายังไงเลขสามนี่มันบอกเลขหนึ่งคือเลขเจ็ดคอยเลยหายเพิ่นว่าห้วยงวดที่แล้วก็ออกที่บ่ออกอีกคอยวางสิเราเลยว่าบ่เลขสามนั่นเราเลยวางสิ
ถาม เพราะว่างวดว่าหันเฮาบ่สอเนาะว่าตัวใดชัดตัวใดบ่ชัด
คอยก็ซอแล้ววานก็ได้เว้ากันเนาะ
เอาคักๆเลยงวดนี้บ่ให้รู้
เพราะว่าบ่แม่นอันถามความมันเนาะตอนเช้าข่อยไปเฮ็ดงานมาเนี่ย ข่อยไปเฮ็ดงานแล้วคือตอนวันผ่าคือวันผ่าข่อยฝัน แต่ว่ายังบ่ได้ถามเลขหยังกันเด้กับเพิ่น
อ๋อบ่ทันถามเลขเฮียหรอกฝันเลยไปเว้าความฝันให้เพิ่นฟัง
ตอนเช้าข่อยไปเฮ็ดงาน แม่นจ้ะ ก็เลยว่าเพิ่นนั่งขายของก็เลยพอดีเห็นคนกับบางๆเนี่ยก็เลยว่าลูกพี่เมื่อคืนข่อยคือฝันเห็นเจ้าอ่ะ
จ้ะ
เพิ่นเลยบอกฝันจังไดเพิ่นว่าสินะ อันฝันว่าอัน เจ้าน่ะเอาเลขให้ข่อยสองคู่ในความฝันสิแม่จ้ะ อัน เพิ่นว่าเลขหยังเพิ่นว่าสินะข่อยเลข53กับ52แต่เพิ่นบ่ปากเด้ตอนนั้นท่านยังบ่ทันข่อยยังบ่ทันได้ถามเพิ่นซ้ำว่าเลขเพิ่นเลขหยัง เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ข่อยฟังซ้ำเด้ บัดนี้ข่อยก็เลยว่า มีผู้หญิงผู้หนึ่งอ่ะข่อยก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นแม่เลขในความฝันน่ะมาซื้อเลข เพิ่นก็เลยวางสิว่า อันลูกพี่จะมีเลขบ่ในความฝันถามแล้วหั่นนะ เราว่ามีเลข53กับ52ต้องไปซื้อเอาเด้อ
ในฝัน
ในฝันในความฝันนะบอกกับเพิ่นนั่งกินข้าวได้บอกกันเนี่ย
อ่า
พากันนั่งกินข้าวอยู่หน้าร้านเพิ่นนั่นแหละกินกับสามคนกับเจ้คอยเพิ่น
อ่า
วันนี้ยายหนึ่งที่มาขายเลขเราเลยว่าอัน ไอ้สิคอยเลยซื้อเลขล้ำๆในความฝันน่ะนะซื้อประมาณ4 โมงแล้วได้ยางกลับมา4 โมงเรามา ยายคนเราเรียกเขายายแป้งนะในความฝันยายแป้งยายแป้ง พี่เจ้าคือเขาหักแทะออกสินะเขาเต็มๆเลยระวังสินะแต่ที่คอยยังกินเขาอยู่จะคอยนั่งกินเขาอยู่คอยก็เลยถามว่าเลขยังพอเขาหายไปสองคู่เนาะเอาซื้อไปสองคู่
ซื้อ52กับ53ในฝัน
แม่ ในความฝันซื้อหาสองก็หาสามเราเลยตะโกนบอก53คอยเลยสะดุ้งตื่น ปัดคอยบอกสุดแล้วเพิ่นรูปคนเพิ่นโอ้ยหามเอ้ยเพิ่นว่า
อ๋อและ เลยไปเว้าให้เฮียฟัง
แม่น
ทั้งๆที่เพิ่นบ่ทันบอกเลขโต
ย่างตั้งแต่เพิ่นก็จะมาทันบอกเลขคอยบอกก่อน
เว้าเพิ่นฟัง
แม่นเพิ่นเลยว่าโอ้ยเพิ่นรถจำโอ้ยเพิ่นคิงลูกเพิ่นว่าอีหานคือตรงกับกูแท้อันว่านะเว้ากันธรรมดาด่ากันธรรมดา เพิ่นเลยอ้ายเห็น53อยู่หน้าผา ที่แรกเราเห็นอยู่ข้างบนเราอะ เห็นหากับสามมันฉีที่แรกมันฉีอยู่คนละทีเราอะ
อยู่คนละทีคือหาเจ็ดงวดวังหันแม่นบ่
มันแล้วมันรู้ว่ามันไหลลงมาไหลลงมามันรวมกันเราอะเป็นหาสามเราอะ
อ่า
วันนี้พ่อเราเห็นแล้วเราก็เลย เอาโทรศัพท์มาถ่ายผัดอยู่ที่หนาผาไหมจ๊ะขึ้นที่หนาผาอีกหาสามเราอะ
จ้า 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 แม่
ก็คือเห็นสองบอลเลย
เลขหน้า
วันนี้พ่อเห็นจังแล้วแล้วปุ๊บแบบสายตาเราแนมไปปุ๊บเห็นเป็นอันเจ้าเห็นมันใหญ่แมงมุมไหม
เออ
เห็นเป็นเลขหาหมวนอยู่ข้างนอกไหม
อ่า
หมวนอยู่ตรงมุมนะแต่ว่างวดนี่บอกหาหากับหาสามเด้อ
อ่า
แต่จะมีหาเราหาลายเราเห็นในตาเรา
อืม เพิ่นก็เลยให้ลง55กับ 53ตัวเน้นที่สุดคือ53แมันบ่
แม่นจ้ะ แม่นแต่พอมันเห็นชัดเนี่ยแบบว่ามันเห็น
แต่ว่าเลขแม่น้องระดาฝันนี่คือ55กับ52เนาะ
สองบอล
อ้าวที่ว่า55นี่ตีประโยคนึงกับ52ก็ได้เนาะ
เพราะว่า
เอาก็ได้ยิน 53มันได้ยิน53เลยแม่นแม่แม่ดา
ในความฝันซื้อๆก็เลยว่า 53กับ52
เออ
แม่เลขแม่น้องระดา52กับ53ที่ว่าเลข
เออ
อ๋อ
เฮียน่ะ5 55กับ53ที่ว่าขันตีประโยคนึงมันเป็น52ก็ได้มัน 52โตก็เลยว่ามันตรงกันอ้าวสรุปพี่น้อง
โอ้ เออ เอา
เลขเจ้านายเพิ่นพาออกแสงนี่คือ535แต่ว่าโตเพิ่นเน้นที่สุดคือ53กับ55เพิ่นว่าให้ตัดเอาอยู่ในนี้ถ้าเป็นเลข3โตนะวน3กลับเด้อค่ะ แต่ว่าเลขแม่น้องระดาเพิ่นฝันนั่นคือ53กับ52นะคะ
เลขออก53ในความฝันนะ
ฝันว่าเลขออก53ออกข้างบนหรือข้างล่าง
คนมาบอก แล้วข้างบนข้างล่างแต่ว่าคนแม่เลขมาบอกโอ้ยยายแป้งยายแป้งเลขลูกพี่เจ้าเขาลี่เราได้ไอ้สิแม่
อืม
ก็เลยว่าโตไดหัวเฮาซื้อไปสองคู่นะแต่ว่า53ก็เลยสะดุ้งตื่น
พอแห้ง
อืม
มาเลยไปบอกลูกพี่ปั๊บ
สรุปว่าเพิ่นเน้น53เด้อพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อเบิดสุดโตมีเลขแค่2 คู่เลข3โตนี่คือหมุน3กลับเลยนะคะเพิ่นเป็นเลขเบิ้ลจากง่ายจากน้อย
ซื้อวัตถุโตละ
เลขแม่น้องระดาก็มีแต่53กับ52เลขเจ้านายเพิ่นก็53กับ55ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
พอท่านเว่าแล้วเราบอกก่อนเรายังเราจังหวะมึงเอาความเว่ากูมามันบอกนี่คอยเว่าก่อนไม่คนสะดุ้งคนว่า
มันเลย
แม่
คุณขี้ลุกคุณขี้ลุกคุณวะ
ตื่นเนาะ
แม่นเพิ่นเว้าบอกก่อนแล้วเพิ่นสิว่าตัวเลขเลียนแบบเพิ่นเนาะ
คืองวดที่แล้วกันงวดที่มันออก79ยี่อย่างฝัน
จ้า
อืม
บอกพญาลิตถือเลข79 97เราอะมันสลับกับพญาลิตไหม
อืม
ฝันก่อนเพื่อน
ฝันเมื่อคืนเดียวกันตื่นเช้ามาเราเลยบอกผัวเรา
เออแต่ว่าจะมีอะไรจากว่า
แม่ยังไม่ทันรู้ว่าผัวได้เลขตัวใดอีกสิแม่
อะไรจะมี
เป็นลักษณะเดียวกันเลย
ลักษณะเดียวกันดีมากเนาะ
แม่ คนเลยว่าที่ยังเลยว่าโอ้
แปลกแน่นอนรวยเนาะ
ครับครับ
แต่คนมึงจะซื้อได้ยังวะมึงจะซื้อได้แบงเดอร์คนวะ
เออห้ามซื้อดิ
ห้ามซื้อเด็ดขาดมึงคนวะ
อ่า
บอกข่อยนะ
อืม บ่ต้องซื้อดอกเพื่อ
เออพี่น้องที่
FC เพิ่นถือเพิ่นโชคดีเพิ่นก็นำใจคือเก่านั่นล่ะ
ก็เลยว่าคนก็เลยนางคายของคนคิงลูกแป้งแป้งคืนเบากันบนคืนวันเบากันเนี่ยนะ
ครับ
อันส่วนตัวเฮียเพิ่นมั่นใจเลข2ตัวหรือ3ตัว
สองไหมเพิ่นว่าไม่แต่ว่าหาหาไอ้53เพิ่นว่าเพราะมันเห็นสองบอร์ดเด้
มัน เพิ่นมั่นใจ53เลยเห็นบ่
เพราะว่าเพิ่นเห็นนั่นอันนะเพิ่นว่ามันอยู่มุมเนาะมันอยู่มุมข้างบนเพิ่นว่าเห็น53มันไหลมาหากันเราเป็นก้อนไหลมาหากัน
เรา
ที่แรกมันอยู่คนละจุดเรา
จ้า
พวกคนขับคือไหลมาหากันเราไหลก็เป็น53เราเบิ่งเลข3มันคือเลข7ไปได้หายแล้ว
บัดนี้อัน เลข แม่น้องระดานี่ก็คือซื้อเลขไว้ในฝันมี52กับ53 แล้วเพิ่น
แม่นเลขออก53เขาจะตะโกนบอกนะ
พระเจ้าก็ตะโกนออกบอก 53
กำลังกินข้าวก็อยู่แล้วแม่ห้วยมานะมาคนเลยว่า ยายแป้งยายแป้งเลขลูกพี่เจ้าเขาจังสีเลยสิข่อยนะกินข้าวว่าสามคนก็เลยถามว่าเลขออกหยัง เราเลยว่าเลขออก53ข่อยเลยสะดุ้งตื่น
กับตัวเน้นกับ53คือกันแน่เนาะตรงกันพี่น้องซัดไป ตามให้แล้วด้วนด้วนๆนะคะ เลขสามตัว535เลขสองตัวเพิ่นให้ตัด53กับ55ที่ว่าก็ต้องกลับน้ำเด้อค่ะ5335นะคะ เลขความฝันแม่น้องระดานี่เพิ่นก็ฝันว่าไปซื้อเลขไว้52กับ53แล้วคนขายเลขตะโกนมาว่าเลขออก53นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้โชคให้มาเด้อค่ะ ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีกับแม่น้องระดาเลขเจ้านายนะคะ
ครับกับวางวาย FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่น้องณดานะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดา เลขเจ้านาย สามตัวหางเดียว งวดวันที่30ธันวาคม66นะครับ เพิ่นก็ว่าเลขมีเลขหาหลายเห็นอยู่องค์พระนะครับเพิ่นได้วิ่งหานะครับ เลขสามตัวเพิ่นก็ได้535นะครับ ตัดลงเป็นสองตัวก็เป็น53 55นะครับ เพื่อเน้นใน53นะครับ กับ535นะครับ สำหรับเลขแม่น้องณดาฟันนี่ก็ได้53กับ52นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ